โมเดิร์นแอร์ซิตี้สวัสดีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจแอร์ยอดขายอันดับหนึ่งและคุณภาพอันดับหนึ่งแน่นอน Mitsubishi Electric Mister Slim ถ้าที่ไหนพนักงานขายบอกว่าแอร์มิตซูบิชิไม่ดี หรือไม่ขายให้ เชิญมาที่เราค่ะ เรามีให้เลือกทุกรุ่น เริ่มตั้งแต่ Econo Series เย็นฉ่ำ คุ้มค่าไม่จุกจิก เค เอ็กซ์ Series Inverter ประหยัดไฟเบอร์ ห้า เจ ดับเบิลยู Series Inverter ประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาว และ เจ อาร์ Series แอร์ติดผนังขนาดใหญ่สูงสุด สามหมื่นสามพัน บี ที ยู จี ที Series Inverter ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว เอ็กซ์ ที Series เซนเซอร์อัจฉริยะ Eco Eye และสุดท้าย เอ ดับเบิลยู Series เทพแห่งการประหยัดไฟสูงสุด สาม ดาว เห็นไหมคะ แต่ละรุ่นคุณภาพจัดเต็มจริง ๆ ฝากไว้นะคะ แอร์ดีๆต้อง Mitsubishi Electric ไม่หยุดทำแค่คำว่าดี ต้องที่ โมเดิร์นแอร์ซิตี้ระยองจันทร์ตราด แล้วพบกันนะคะ